Toyota Yaris 1.2G hatchback 5 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2014 โปรโมชั่นของเราที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถ hatchback 5 ประตูสภาพสวยมาก ๆ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock แอร์แบ็ก push start พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลเลขไมล์แท้ 50,000 กิโล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทส่ง 5,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังนั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ เก็บของได้เยอะพอสมควรนะ เบาะหลังพับได้ค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ